รองผบตรยอมรับกังวลต่างด้าวกว่าแสนคนลักลอบเข้าไทยอีกช่วงรัฐบาลเปิดลงทะเบียนบัตรสีชมพูพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่ามีความกังวลช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้แรงงานผิดกฎหมายในประเทศมาขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และพิสูจน์ตัวตนจะมีแรงงานต่างด้าวทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายซึ่งลักลอบออกจากประเทศไทยไปตั้งแต่ช่วงการระบาดรอบแรกที่คาดว่ามีประมาณแสนคนจะใช้โอกาสนี้ลักลอบกลับเข้าไทยอีกครั้งเนื่องจากล่าสุดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีการจับกุมแรงงานชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมือง สิบแปด คนมาทำงานบริเวณตลาดย่านดอนเมืองตรวจคัดกรองพบติดเชื้อโควิดถึงเจ็ดคนสอบสวนพบมีนายหน้าและขบวนการนำพาเข้าไทยโดยเสียค่านายหน้าคนละ หกพัน บาทส่วนอีกกรณีพบมีชาวเวียดนามลักลอบเข้าไทยผ่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วย